สบายดีสบายดีเมื่อทุกคู่ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็พบกับช่องดรีมด้าสาวน้อยล้องชานมื้อนี้น้องดีมก็สิพาทุกคนมาอันมาหาอาหารธรรมชอยู่ธรรมชาติบ้านนาเนาะมื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาขั่วหอย
เออ ขุดหอย
เนี่ยกับแม่เวิร์น
เว้น
สบายดีทุกคนวันนี้มาคั่วห้อยได้ตัวนึงแล้วเนี่ย
ตัวหนึ่ง
ได้ตัวนึงละ
<laughs> แหกหมานวะ
พูดเบิ่งห้องวันพูดป้าเต็มละเดียว
อ้าวไม่มานางมากระโดด
ป้า มึงแม่ของแม่เป็น ป้าบอกหลาย
ห้องปลานางท่านจะว่าเต็ม
แม่น้องติ่มเลย ที่ตุที่อันขัวขัวได้เท่านี้
เออเริ่มกั่นลงบาดเสียมนี่เนาะ
นี
หากลับมา
ลงบาดเสียมนี่
ฟังเสียงดูหันนะตัวทีเป็นไทยอะไรเนี่ย
โบ
ไทยใส่กับไทยอีสานดอกเอ็ด
นี่
อ่าอยู่อันอยู่จังหวัดหยัง
จังหวัดร้อยเอ็ดเลย
ร้อยเอ็ดโอ้ยทุกคนได้มาขัวขัวหอยกับคนไทยได้อุ้ยนะ
จังหวัดร้อยเอ็ดเอออำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านดงเค็ง
แน่
<laughs> โอ้
แน่
บ้านดงเค็งหมู่ที่สาม
พี่น้อง
อืมเอาว่าไปใน้พี่น้องอยู่ละเอ็ดมีได้
โอ
เอฟ ซีละเอ็ด
เออ ตำบลป่าสังอำเภอจตุรพักษ์พิมาน
<laughs> โอ้
จังหวัดร้อยเอ็ด
ทุกทีมีมีพี่น้องหลายบ่อยู่พุ่นเนาะ
โอ้ยยังหกคนเห็นไหมล่ะ หกคน
อ๋อ
มีแต่มีแต่ทุกทีคนเดียวที่มาอยู่ลาวนี่
อืม
<laughs>
หกคนอยู่กรุงเทพสามอยู่ร้อยเอ็ด
อัน มีแต่มีแต่ยาย
สาม
โอ้
ทีนี่ลงเสน่ห์เบ้าลาว
อ่า
<laughs> ลงเสน่ห์เบ้าลาวแล้วมาอยู่ลาวเลย
ใช้แม่ฮูแม่กับฮูขวขวเอ้ยขววะ เคี้ยขี้เฮ็ดอะไรวะลูกก็ยังบ่ฮู้
ขัวหอยเหียนเฮ็ด
ขวหอย
เหียนเฮ็ดครั้งแรก
ขุดไปตามเติตามเพราะเขาบ่ขุดเนี่ยเขาไปตามมันเขาบ่ขุดเนี่ย
วะ อันที่
ถ้าเขา
อืม
ขุดแล้วนี่มืดแล้วเนาะ
ขุดแล้วก็เอาไปกินแหละ ก็กินไปแล้วเขาขุดนะ
เธอนี่พูดแล้วเลยนะ นี่
โอ้ยมาก็พุ่นพุ่นยายไล่หดเลยพุ่น
ไปเนี่ย
แม่นหลายคนเนาะ
ยายกงยายตุกง
นี่ มีอันนี้มันตุกเขี้ยม
ยายตุกง
แล้วก็
เยี่ยม
ยายกง แล้วก็
ยายปานาง
ป้านางเนาะ
ยายปานางนี่มากันหมู่ได้เต็มคลองละ
แล้วก็ตุ๊ที่แล้วก็แม่เวิร์น <laughs> ไล่ไปหมด
โอ้ยดูดิ
นี่ ไหนว่าดิใส่
นี่นี่มันจะอยู่นี่
มุ้ย
เฮ้ทุกคน
กันสร้างแม่
นี่
สร้างคอยดิ่มไปกันดิ
โอ้
นี่
กันแม่ดิ่มจะไปมันน้ำหลังไปได้สิเลย
นี่นี่
อ่ะ
นี่
อุ้ยเดี๋ยวตัวหนึ่งแม่ลูกลองขวบอ่ะ
เอาเราเอาเสียมาเดียวหลัง
<laughs> อันเดียว
มันมีเนาะทุกเพลงทุกเพลงละ
แม่เห็นอีกบ่
นี่
อุ้ย
นี่
อยู่ตื้นๆนึงเนาะ
เอออยู่ที่ดิน
ตัวเลิกกับมีตัวตื้นกับมี
เอิ้นขั้วห้อยอันนี้นะ
หัวหอย
ขั้วห้อยแล้วบ่เนาะแม่นบ่เนาะ
เออหัวหอย
อืมเป็นขั้วห้อย
หัวหอย
คุณภาษาไทยเขาเอิ้นอะไรท่าน
คนไทยเอิ้นหัวหอย ฮะ
ภาษาไทยเอิ้นอะไรท่าน
ก็คือกันนี่แหละ ขุดหอยหัวหอยคือกันนี่
ขุดหอยขัวหอย
เออ
ขุดหอย
ทุกคนอัน หอยแม่นบ่ก็สิมีอันสองยามให้อันเก็บเนาะ ยามหนึ่งแม่นอันตอนที่อัน ป้าน้อง
เริ่มสิไถนาเนาะ อันไถนาแบบฝนตกใหม่ๆน่ะ สิไถนาก็หอยป๊าบักหลายๆแถวทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ก็เต็มเลยแหละ บัดยามที่สองก็ อันตัวที่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็สิเป็นยามอันเดือนสิบ
แม่หอยอยู่แถวนี้ที่อันมีทุกบ่อนบ่แม่วะ
เอ็ดสิบสองติ อันน้ำแห้งเด้เนาะ น้ำห้วยแห้งแล้วก็เลยได้มาคั่วเอา นี่ อู้ คั่วไปคั่วมา ก็เริ่มคักขึ้นคักขึ้นทุกคน
แทบแทบค่าเรือเลยเนาะ
เออ คนเก็บแล้วบ่ได้นี่บ่ได้มีสามสี่หน่วยถึงกันเลย
ใส่ ใส่ดิมันเป็นขวดละที่บ่ดิแถวนี้มาเบิ่งเรื่องนี้
เอ้า บ่เด้อ
มาถึงนี่นี่มานี่นี่มาจิ้มไหมนี่
มันแต่เขาบอกว่าแต่
มาที่จิ้ม
นี่
เดี๋ยวนี้
มันได้เขากลัวก็ออกไปแล้ว
เดี๋ยวมึง
แบบไหน
ไม่เห็นมันดีเสร็จละ อ้าว ดีไปเสร็จละแม่บอกลูกมาจิ้ม
เอา <laughs> หายจ้อย
บุญ
นี่ได้หอยหอยตาย
เอาเมื่อกี้ไปเสร็จละ เราบอกลูกมาจิ้ม
จากแล้ว
มันออกแล้ววะ
ยังนะลูกมาก็บ่เห็นนะ
อยู่บ้านนี่จะไปเขาจะไปขอห้อยน้ำเขาเขาบ่เฮไปน้ำ
แม่เวิร์นบ่เห็นจ้อย
เธอ จุจ้อยไอ้
ไปครัวเที่ยงเมื่อวานนี่
เขาไปพุ่นไปหวยหินช่อพุ่นเขา คอยท่ามเดี๋ยวว่า คอยท่ามมาอันไปห้าปลาเก้งแต่เจ้าแท้ที่ไปกี่เด้อคือว่าเห็นรับผ้าแบบนี้เด้ อันรับผ้าเอาไว้อันมันมันบ่เข้าอันนี้
แห้งคนบอกลูกเด็กเมื่อ
ฮะ
นะอันเอาไปห้าปลา
นี่แห้งโพด
แหงพูดวะ
เก้งแล้วสิไปตีเด้อ
เออคอยแจ๊ะๆกันที่ซื้อนะแซ่บๆหนาเทิงกันเท่าไหร่
ไปห้าอีกิ้งสิไปกินเบียร์ กินเบียร์อยู่
เฮ็ดประมาณสำไหนเจ็ดๆค่อยๆวะ
กินเบียร์อยู่ในบ้าน เอาไปกินน้ำผู้เดิมมีเบียร์อีโอกินเบียร์กินเงินแม่อีบุ้ง
เออ แจ๊ะๆจริงๆแหละ
โอ้
สุดท้ายมันกำลังเป็นบัวห้อย
โอ้ยนี่ถูไปถูไปแล้วก็เห็น
เออดีดีมาคนละไม่ดิอู้ตัวสามตัวดีมาเอาได้ไหม
บ่ค่อยไปนำ
โอ้
ลูกจะเอาละ
มา
มาไป
นั่นเห
ลูก
ห้วยหิน
รอนี่
สิเอา
ช่อคุณน่ะ
ที่สูงเลย
ให้อีกสัน
อ่ะแล้วเจ้าก็ได้ว่าหนัง
ให้เดินไปไปถึงเถอะ
เออพูดเอา
ว่า
บอกเพื่อนเพื่อนจิ้มจิ้มจิ้ม
แล้วก็ได้ว่าตัวจ้อยได้ว่า
อู้จะเอาเบิ่งน้ำ
เฮาบ่ฮู้เฮาบ่ถามเลยนะเฮาบ่ได้ถามเลยนะแม่
งัดเอาแม่งัดเอาแม่
เกียบเขาไม่ให้ไปนานเราไปถามเลยใช่ไหม
อืมเฮาบ่ไปนำแล้วก็ถามเลย
จะไปกับแม่ปลากิ้งมั้งหวะ
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง ว้าได้สามตัวเลยวะ
เออบนนี้สามสี่
สามตัวตัวนี้น้อยตัวนี้ตัวน้อย อันนี้มันรุ่นใหญ่สุด
ว่า
อันนี้มันรุ่นกลางนี่
ตั้งอะไรแล้ววะ แหละ
มื้อนั้น
นี่เนาะ
ขายหวยหน้า
มื้อนั้น
หอย
ทันตรงเป้งคุณแหละ
อันผู้น่ะแม่หัวหินซ้อพุ่นน่ะ
นี่
เออก็เขาแหละลงไปหา
อ่า
น้องคุยนะ
ได้หอยสามตัวค่ะทุกคน
หวยหน้าตรงเป้ง
ตรงเต็ง
อัน
ห้อยหนาตรงเต็งตรงนี้
มื้อนั้นไปอันนั้นเนาะไป
นี่ หอยน่ะตึง
ไปชักซุ่มหั่นน่ะ
อืม
ๆแม่อัน
แล้วเอาอันสวนไปคือเดียวก็เอาสวนไป
ถ้าอยู่แล้วอยู่ก็เป็นสองสามตัวคนเลยกันเดียว
ไว้เด้อเฮาโดนลงมาเราติดกองอันหน้าเอ้ย
เออบางอันก็อยู่ผู้เดียว
ผู้เดียว
บ้างอันคล้ายเหเราซุ่มหั่นน่ะ
อยู่อันตัวเดียว
ต่อไปบนคนบกขวได้
เฮามาครัวเด้อได้
ดีไหมดิ
ตำได้
กบสองโต้ก็อยู่นั่น
ตำได้ถึง มือตำ
โอ้ซ่องได้ขนาดดี
สองสามไม่ใช่
ดีดิ
เดิน อยู่บ้านคนอ้างโอ้โห
แห้งเพื่อมันกระบาบ
เนาะ
อุ้ย
อืม
จนบาดมืดแม่ให้แต่ละตัว
ดีดิ
คน
เฮ้ย
กัน
แม่รู้อยากเยี่ยม แม่เอามีด
แม่จีบอฮอตอ แม่ก็ว่าแม่แล้วมันลูกจีบอ ได้กับแม่ให้มันได้พอโอพอเอ๊ะ
อู้จะกินได้ ไป
นี่เด้เนาะ
ขุดห้อยนั่น
หอยหยัง
หอยโป้ยเด้อันนี้หอยโป้
ป้าหอยปูก็ใหญ่
เอิ้นหอยโป้เด้อเนาะ
เออ
ว่าหอยนา
โอ้โห
หอยโป้เนาะอืมเอิ้นหอยโป้
หอยปู
โอ้
มันดีได้หอยอย่างนี้เนาะ
อืม
หน้าหนาซ้ำ
อืมแม่แต่แม่ไอดีมก็ไอดีมได้ซ้ำนี้นี่ได้กินสองคาบแล้ว อันนี้มีบ่ไอดีมมัน
อืม
นี่จะขุดแล้วว่าอยู่นี่
อืมบ่ได้คู่ บ่มีอันนี้นะ
เป็นอะไรจังนี้
มันมันบ่มีหรอกดินแข็ง
เอา
โอ้ยดิ
นะนี่หอย
เฮ้ย
หอยโปะ
อ่าบ่มี
หอยโป้แต่นึง ไม่ได้ขวดจ้าเทื่อก็คอยมันจะเกิดมาเทื่อเดียวนี่ครั้งแรกใช่ไปกลัวหอยโป้ตลอด
นี่มันมีมัน
เด็กน้ำเด็กเด็กน่ะ
จับดังป๊อกเลยมัน โอ้เห็นหลายเนาะ
ไม่ได้กิน
ก่อนบ่เห็น
บ่มีมั้ง
อุ้ยแม่ให้จน
อุ้ยอยู่กองเสียมตรงนี้เด้นี่เสียมนี่
โอ้
ได้มาเบิ่น
ฮ่าได้หน่อยหนึง
ได้ถ้วยน้อยหนึง
ไก่ที่พออ้อแล้วอ่ะโอ้เออเด้ได้ไก่ที่ได้ถ้วยน้อยละ
นี่ทุกคนแล้วก็สิมาเบิ่งแต่ละตู้เนาะว่าเพิ่นสิได้หลายส่ำใด ตู้เคียมได้หลายบ่ขัวหอย <laughs> ตู้ที่ได้หลายแล้วบ่
เออคือครูเหรอ
โอ้ได้หลายกันดีอีกเด้นี่นะ
ลงคลิปไปไทยพุ่นบ่
<laughs> ตู้ได้หลายบ่
น้อยๆนึงเอ้ย
นิดหน่อยหนึง
ไม่มี
ก็มีอยู่ได้เนาะอย่างนี้เนาะ หาเอายาก อืม
ตะกัว ตะกัวนะห้อย กินหอยหอยหน้า
โอ้คุณสามโมงแล้วนี่
โอ้
สามโมงเป็นน้ำกล้วยเป็นน้ำกล้วยเพิ่นจี้
สามโมงแล้ว ฮะ
สามโมงเป็นน้ำกล้วยเพิ่นจี้
โอ้
ทางโมงเป็นน้ำกล้วย
นำขวยใส่
แข่งอะไรอยู่บนนี้เนาะ
นายนายพูดเขาไปแล้ว
ได้ไปนำซื้อมือปะ
ลม
อืม
ขึ้นมาโคตรถึงก่อน
มา แรง อ่าอีลอยจี้
นำมันมาแรงซื้อ
โอ้
ทุกคนตอนนี้ก็ขุดแบบเริ่มจะเหนื่อยแล้ว
มือเสีย
ถึงซับอืม
ทุกคนดูสิ <laughs> ขุดแบบไม่มีแรงเลย
อันนั้น
คือเราหอยตลอดใช่ไหม
เออไปคุดไปคุดไปแล้ว
นี่นาที่ไปเบิ่งน้องอีเวิร์นก็มีตรงนี้
น้องเขาอีกแต่
ก็เป็นนาไฟมึงให้ได้สั่ง
เออ
แหงแล้ววะ
ไม่ได้ไปดึงไม่ได้ไปนะ ไปขั้วนี่วะ
อู้ แม่หอยให้ก่อนดิ
ใส่
กินแว่ง
ใส่
อ่ะครับ
มา
เขาคิดเลย
นี่ของกินตัวนี้เป็นยังไงตัวนี้
เฮ็ดออกขึ้นนำมันเนาะ
อืม
ลาบหมดเลย
เห็ดลาบห้อยจูบตัว
ฮะลาบ ลาบเป็นสิบ่
มันเหาะ เอาใส่เขาเอะเอา ผักสี่อยู่เฮือนนี่เด้อ ใส่สิเอาไปใส่ ใส่สิเอาผักสี่นี่ไปเอาใส่
คนหอยแม่น้องดิมกับน้องดิมเฮ็ด <laughs> นี่ก็ได้อัน ก็พอกินอยู่เนาะน้องดิมก็ได้อยู่บ่จากสิบตัวเนาะ <laughs> น้องดิมเฮ็ดบ่ได้เนาะมีแต่แม่ส่วนหลายอันนี้ก็สิแม่นของตู้ที ตู้มาจากฝั่งไทยเนาะอู้ ได้หลายก็เนาะขุดคนเดียว ปะ
นะครับเนี่ย
อ่าฮะ มันก็สิไปเบิ่งของแม่ตู้เขี้ยมกับแม่ตู้อัน
โอ้
กงนี่เพิ่นก็ชื่ออันอหย่างก็ขัวหอยฟังพุ่นเนาะ นี่ มึงดูของแม่ตู้เขี้ยมได้หลายบ่มึง
มาเลย
ใช้ถุงยางไว้บ่
อืม
อู้ได้หลายกันก็ได้หลายอยู่เนาะเพิ่นใช้ถุงยาง นี่ตัวเขี้ยม วันนี้มาเบิ่งของแม่ตู้กง อู้แม่ตู้กงก็ได้หลายนี่นะ
ตาย อ๋อ
<laughs> อยู่นี่ก็มีอยู่นี่นะ
จังแหละหาคุดไปซะได้
<laughs> วนโฮมแล้วก็ขุดไปซะ
มือตักแหลดอ่ะ
ที่ได้โตปานนี้
<laughs>
มือตักแหลดตอกป้าน้องไปเห็น
นี่ โอ้มีอยู่ด้วยนะหอยเนาะ เคลียร์ไปแล้วก็ได้
เดี๋ยวชาติมันจะเลี้ยวนี่จะ
<laughs>
กระวงกระวาง
นั่งก็ดกหอนมาละหอน
โอ้ทุกตัวบ่มันก็โก
โอเคทุกคน ไม่นี่ของอันของแม่แม่นางเพิ่นก็สิฟังพุ่นเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าได้หลายแต่เพิ่นก็สิได้หลายกัน แม่น้องดีมกับน้องได้นะ <laughs> เพราะเพิ่นมาอัน ขัวก่อนเนาะนี่ไปทุกคนทุกคนอัน บ่แม่นย้อนหยังแม่น้องดีมไปหน่อยมันเสียมใหญ่โพดเสียมน้อยบ่มี ถ้ามีเสียมน้อยคือสิได้หลาย
ฟังเสียงแก๊กของตัวที
โอ้เสียบจนน้ำออกเนาะ
น้ำจะแห้ง
<laughs> ไปเบิ่งของแม่แม่นางป้าแม่ป้าแม่นางได้หลายบ่
น้อยๆนึง
อืม ก็ได้หลายนะทุกคนเนาะโอ้แถวนี้ห่มคือสิหลายอ่ะแถวนี้เนาะ
บ่แม่
นี่ตัวนั้นบ่แม่นเหรอ
มันเน่านะ
เน่า อืม มีตัวเน่า
นี่แม่ก็เน่านะ
อืม โอเค ทุกคน ทุกคนจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องได้คลิปต่อไปและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากน้องดีม น้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคน <laughs> อืม แม่ก็กุดอยู่นะ
อุ้ย
โอ้ เอ้า
หอยเน่า
หอยเน่า สับเอาหอยเน่า ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย